ลอยกระทง
แล้วลอยกันหมดแล้วเหรอ
ไม่ก็พี่ฟ้าลอยก่อนไง
พี่ขวัญคิดว่าเราน่ากลัวว่าอยู่ๆมาอยู่ตรงเนี้ย
ใครอะ ลอยกระทงกับเธอไงได้ยินไหมล่ะ
นี่อะไรร่วงมา
จริงเหรออุ้ยเป็นแสนเนาะ
แอม แล้วก็จะวนอยู่ตรงนี้ อยากให้ไฟมันชูจะฟู
<laughs>
ไม่ฟู นี่ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ มีเกี๊ยวสับด้วย
ใครว่าเกี๊ยว
แอดมิน
แอดมิน
อันนี้เดี๋ยวจะให้พี่ฟ้าสับ
ให้น้องให้ฟัง
เฮ้ย
ไป แสดงว่ายังเป็น secret อยู่เขาไม่ได้บอกทุกคนใช่ปะ
อันไหน อันไหนอะ
อุ้ยขอบคุณ
แฟนคลับก็สรรหาเนาะแต่
ขอนิ้วหน่อย
เออนี่
อะไรอะ อยู่ตรงนี้ทุกคนไม่ต้องลงไปนะ
อยู่เนี่ย
โอ้ย
พี่ฟ้าจะรีวิววันนี้นะ
อะ
พี่คาดผมเหรอ
จริงเหรอ
ฝากกดไลค์ด้วยนะ
ได้เลย
พี่ทำนี้
กันเตรียมรอด้วย
แล้วถ่ายคืนนี้
เฮ้ย
ขอบคุณในนี่นะไอ้อันเนี้ย
อันไหน
ที่ทำให้ได้งานอันนี้มา
พี่คาดผม
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ จ้า อะ ไกลมาก
ละนอง ละนอง
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปนะ มาไม่ได้ไป เอาชาไปไหนเนาะ
ไปนู่นแล้ว
เอ้าไม่คุยกับชาเลยชาไม่ได้ทักทายเลย
บ๊ายบาย
อะ
โอเคน้องบอกว่าเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะว่าอะไรกี่โมง
ขออนุญาตขอรถเข้าหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ได้เลยคุณพี่ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะเออผักได้ไหมคะ
ต้องตีที
มีด้วยไหมเนี่ย ไปแก้หลังก็เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินเราคุยกัน
ไม่ได้ยิน
เรียบร้อยแล้วบ๊ายบาย
อะ จุ๊บทีหนึ่ง
แบบมินิมอลได้ไหม นี่ รีบกลับรีบกลับ
บ๊ายบาย
บายบายอะ
โอ้
ระวังพี่หมีถอยมาชนนะ
เขาบอกว่าไม่ถอย
เขาไม่ถอยไม่ใช่เหมือนน้องชา
ไปแล้ว
บายบาย
บ๊ายบาย
เจอกัน
รักนะจุ๊บจุ๊บ อยู่ตรงนี้เสมอนะ
เอาแล้วไม่กลับบ้านเหรอ ไม่กลับ เก่งมากเลยขับรถถอยหลังได้เก่งมาก